น้องลาห้ามน้องห้าม น้องห้าม
สวัสดีบ่เลยสวัสดีบ่ลุง
สบายดีป่ะลุ
สวัสดีบ่ลุงเอ้ย
ง
เอ
โอ้ยเอาต่ออายเอาต่ออายเอาต่อนะอาย
้ย
แหมห้องแม่ลูกแม่ น้ำโต้นะเด้เด้เด้น้ำกวานค่ะ กินบ่ ให้แม่แกให้เด้อ ให้หมุนเอออันนี้กินอยู่หลังรถเด้ เริ่มละ
เอ้ยบ่มุงมาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ทางบ้านบ่สบาย สามคนเลยอีพ่ออีแม่ เอาแม็ก ใครแหน่แม่
โอ้ยคันไข้
ไปว่ามาซักยาของเก่านะ
ไป
สบายดีพี่น้อง
ปะ มันยังมันสิมันสิคำใช่มึง
สบายดีพี่น้อง
แม็กไปดำบ่
ไปอยู่บ่
ไปโลดลูกให้มันเช้า
อืม
หากับไข้
มันไข้แล้วบ่อยากไป
อีพ่อได้อยู่ไส
อยู่ใน
ยังนอนอีพ่อนะ
เออเรานอนแต่อยู่ในเราบอก
มีมีเก็บมันน้ำน้องไปไว้แล้ว แม็กแม็กเอาไว้นะเอาของร้านนี่ไปไว้เนี่ยไว้ ร้านเอาไว้เอาของไปไว้ในขนมน้ำนะ ร้านไม่เจอร้านมึงมาเอาของกินลงไป มีปลาดุกกับหมูเนี่ยฮะ ปลาดุกจะมันตายหรอจัง มีแต่คนไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่ะอันนี้ปลาดุก อ่ะ อันนี้หมู ยังเด้ อ่ะลูกชิ้น เอานี่โอเค ไปเบิดละ มาใส่นาง อ้าวใครบ่มีบ่ ผู้แข้งแม็กยัง แม็กเอาเมียบ่ ให้เมียวันนี้
บายดี
<laughs> เป็นอะไรคือมาผูกแขนแล้วนะ
หมอแม็กเป็นไผ
มันเป็นยัง
แต่นั่งจะบอกว่าให้มาผูกแขนหมอแม็กเองหมอแม็กเป็นไผ
เออ โอ้ยยังใครจะอยากได้เมียใครอยากได้เมียเนี่ย
ไผใจเนี่ยถั่วส่วงอยู่กำลังขังรักเด้อ
เออข้างหักไรลงสตอรี่ใต้แท่งก็ได้คือว่า
กำลังมาเฮ้
เออ
ต้มพ่อกันแล้วบ่
บักน้อยๆ
ของเจ้าเลย
เบิ้ง
ของแม่เลย
อืมพอสุดท้ายไปแล้ว
เนี่ย
ผูกแขน มันเขาไปเบิ่งอีพอพี่น้อง เว้ย แม่งแข้งกันได้โย เออให้มันแข้งเขาหน่อยเด้อ มีลายก็เอาลายมาแม่ ห้าร้อยก็ได้พันหนึ่งก็ได้ เออ เพราะว่าเขาจะไปเผื่อหมู่เขานำ หมู่เขาสั่งนำ เออ เออ ไข่ พี่น้องเอ้ย ไข่เบิดเพื่อน
ต้มน้ำไม่ไม่ฉันน้ำน้อง เอาไปตั้งน้ำใช้น้ำน้องนะน้ำหัวเสืออยู่ไหนนะเอาลูกอ่ะ เอาตั้งน้ำหัวเสือมาให้น้องไว้อยู่ไหนนะ
<laughs> ยังลูก
อ่ะอ่ะลูกอ่ะลูกอ่ะลูก
ไอ้พอ เออขอบใจเด้อ
ปานน่ะลงสตอรี่บ่สิตายแทนผู้สาวผู้สาวสิตายอีหลี
อืม เอ อ
บัดเดี๋ยวนี้เด้มึงตายซะอีห่า
บ่
เออ
มึง ต่างกันเหลือเกิน
บังลาดิ สาวไข่แล้วบังลานี่
จังเลยสิ บักน้อยน้อยบัก
เก่งเลยเนี่ย
บักน้อยน้อยบักน้อยน้อย
หมอนี่มาก็โล้นหมอนี่นะจงผมยาวไปไข่
อืม จงเรามันขาย
หักเอฟซีทวงได้ผมยาวเท่รอ
ไงก่อนยังจง
ให้พอโอ้ย
เอามา
ให้ให้ให้อาณาไว้
เอาไหนเอาหน้าแหน้าไว้
ให้อาณาไว้
มาย่างฉันเด้
เอาให้อาณาไว้
มา
เออมันห่วงเด้อ
มามาสุดจ้าเอา
ใช่แต่บ่ได้เอาเบิดมือมือนี่บ่ได้หายไก่แม่
เออมาพี่ไหมลูกมา
ขอบใจลูกขอบใจ
กินขนมมะกินขนมแม่มะ
เก่งเก่งเก่ง ป้าน่ะหายอยากหาแม่ได้เข้าบ่หายไปไก่
อ่า
หมูไปเน่าหายไก่
เออ
เอาให้น้องลูก
ให้แต่เข้ามาถ้าเข้าบ่มาตายกูอ่ะ
นี่นะน้อง อ่ะ
แม่กำลังขังรักแม่สูง
เอาพี่ลูกอย่ามาพี่
หอดแห้งแล้วมันแบบมันมันอันใจ
มันสีเปื้อนมันสีน้ำมันสีเปื้อนลูก
กำลังใหม่ๆ
เนาะ
น้องสีเปื้อนนี่
เด้กำลังใหม่
อ๋อใครบ่ได้
สีหอดแห้งจนเป็นถึงไข่
ไข่ไข่ดูให้แม่ไข่ไหม
ๆยอดต้นขายบ่
เอาพี่ มันไข่อยู่สายอยู่น้ำที่มันเสียอยู่มันลูก
น้ำนอกแต่ว่า
แค่แล้วว่าจะไป
ลูกเจ้าแม่เอาน้ำไหนลูกนี่นี่น้ำมักหลานี่นี่นี่น้ำมักหลาลูก มาแม่เอาลูกอันนั้นนี่นี่นี่
กูว่าว่านชื่นที่กินต้มทอดเหมือนกันเมื่ออีกมาผูกแขนเอามัน
นี่นี่ อันนั้นจะมันขัดเนาะ
จะเป็นคักเนาะ
คักคักคักนะ
เพื่อนเราข้ามดูบ่อยากไปนำบ่เราข้ามกับไป ยังไงจะไปซักยานั่น
ส่วนเขาเจ้าที่
มันมายาแล้วก็ยามันบ่ไป
เครื่องยังนี่เครื่องไฟนี่ที่นี่
ส่งขาดเข้ามาสู่โต๊ะ
บ่ ลมอีกแล้วพี่น้องโอ้ยอากาศใหญ่แล้ว คนบ้านในบ้านจังเห็นไข่เป็นนาว จักยังจักอย่าง ว่านนี่ฮ้อนตับแตก มันนี่ลมสีเย็นเลย โพดโพพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายเนาะ จั่งใดก็กอบอ่ากราบขอบพระคุณเนาะที่ยังอ่าจื้อยังจำกันได้เนาะแล้วก็ ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อมั่งมีสีสุขสุขภาพร่ำรวย ได้ก็ขอบพระคุณหลายๆที่ยังเป็นแรง แรงแรงแรงใจให้ไก่เนาะ แรงใจให้ไก่แหล้วแบบไก่ลงคลิปโดนๆเนาะก็ยังมี อ่าคน คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ ยังมีคนมาเบิ่งเนาะชม ถึงสิบ่ได้เงินเดือนทุกเดือนก็ตามเนาะแต่ก็ยังอั่น มันเป็นสิ่งที่เราอ่า ฮักและในสิ่งที่เรา อ่าอยากเฮ็ดเนาะอยากถ่ายถ่ายได้เนาะพี่น้องก็คือถ่ายไก่ความคิดของไก่เด้อก็คือไก่อยากถ่ายอ่า เป็นไว้ในความทรงจำเนาะว่าเผื่อเผื่อลูกอ่าหรือว่าหลานเนาะ เผื่อเพิ่นใหญ่เนาะให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชม ว่า ตะกี้แต่ก่อนเนาะ ไก่เป็นคนอ่า ซี้ซี้เนาะหน้าตาก็แบบนี้คือเก่า บ่ได้สิเปลี่ยนดอก นั่นแหละพี่น้อง ก็รวมๆแล้วก็คืออยากให้มีความทรงจำเนาะ อ่า สภาพอ่าแวดล้อมอ่าสิ่ง รอบกายเรานี่มันเปลี่ยนไปในแต่ทุกๆปีเนาะก็อยากให้ อ่าลูกหลานเนาะได้เบิ่งได้ชมเพื่อ อนาคตเนาะไก่เฒ่าหรือว่าอนาคต ไก่บ่อยู่แล้วเนาะ ก็ลูกหลานก็ยังได้เบิ่งอ่าใน YouTube ใน อ่าช่อง YouTube ที่ไก่ลงไว้เนาะบันทึกไว้ นี่นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าความอ่าความตายเราบ่รู้เนาะหรือว่าอนาคตเราบ่มีบ่มีผู้ใดรู้เนาะอนาคต อนาคตบ่มีผู้ใดรู้คันอดีตน่ะรู้ผู้ใดก็รู้อดีต อนาคตบ่มีไผรู้แล้วก็กำหนดอนาคตบ่ได้พี่น้อง ปัจจุบันเฮ็ดให้ดีที่สุดก็พอเนาะพี่น้องส่ำนั้นแหละ ไก่คิดแบบนั้นพี่น้อง ส่วนคนอื่นสิคิดจั่งใดก็ก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะ เอ่อบางคนก็คิดว่าไก่เอ่อมั่งมีร่ำรวยว่าหรือว่าดีขึ้นกว่าเก่าบ่หรือว่าจั่งบ่ถ่ายอ่าช่อง YouTube จั่งบ่ถ่ายคลิปบ่แม่นพี่น้องไก่บ่แม่นไก่บ่ได้รวยไก่บ่ได้มีไก่ก็เป็นหนี้คือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ต่างแต่ว่าไก่น่ะอ่าเป็นพ่อค้าตอนนี้เนาะเป็นพ่อค้าขายเครื่องขายของเนาะอ่า ตื่นเช้ามาไก่ก็สีขี้หูขี้ตา ออกไปเปิดร้าน ตกค่ำมาไก่ก็เก็บเครื่องเก็บของปิดร้านกลับมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซื้อกับข้าวกับน้ำอ่ากินข้าวอาบน้ำนอน ไก่บ่ได้มีเวลาคือแต่กี้พี่น้อง คือช่องอื่นอื่นเพิ่นยังว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้อง ช่องอื่นอื่นเพิ่นบ่มีแบบว่าง่ายง่ายคือแบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นไก่บ่ได้แบบบ่ได้แบบว่าเพิ่นบ่มีเวียกดอก ก็คือเวียกเพิ่นน่ะก็คือถ่าย YouTube เนาะพี่น้อง หลักๆเนาะแต่ของไก่เวียกไก่ก็คือขายของเนาะพี่น้อง ขายของกับเมียนั่นแหละส่วนอ่าถ่าย YouTube นี่ก็คืออ่าเป็นแบบเป็นงานแบบอดิเรกบ่หรือจั่งใดแบบ เป็นบันทึก memory ที่อ่าวันที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องไก่ก็อยากเว้าส่ำนั้นแหละพี่น้องไก่ก็เว้าบ่เป็นเนาะ บูคำก็ไข้เด้พี่น้อง บูคำแฮ่งอั่นช่องเพิ่นปิดกั้นรายได้เนาะ ปีหนึ่งเพิ่นได้เงินเดือนเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ยังเซาเลยเดี๋ยวนี้บ่ถ่ายเลยเนาะเราบ่ได้เงินเดือนทุกเดือนเดะคือช่องอื่นอื่นมันได้ทุกเดือนทุกเดือน
เจ็บต้นเจ็บโตแบบนี้อู้
บูคำก็ไข้บ่
โอ้ยเจ็บต้นมือชี้สุดแหละ
เออไปนำบ่นี่
ไปซักยาไป
ไปซักยานะฮะ
ไปซักยา
เออนั่นแหละไปนำกันไปแล้วแล้ว
เจ็บ หรือมันเจ็บต้นเจ็บโตเจ็บสมองอะไรไข่อะไรไข่ได้หนึ่ง
พาไปซักยาพี่น้องไข้เบิดแถวนี้ทั้งอีพ่อทั้งบัวคำโอ้ลุกมาแล้วอีพ่อเอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะอยู่ดีมีแรงสุขุทุกคนเนาะขอบพระคุณหลายๆที่ให้กำลังใจเนาะขอบใจหลายๆเด้อรถใหญ่ขึ้นหลายแท้เนาะเส้นนี่ บ้านพัฒนาเด้อบ้านนี้รถใหญ่เที่ยวเลย ไปละพี่น้องบาย